จังหวะนี้ ไอวอออก เอ้ยสุดยอดเลยไงครับได้อะไร ไอวอจริงด้วยเฮ้ยท่านผู้ชมเฮ้ย
หากท่านกำลังมองหาเว็บขาย ID เกม ไอเทมโค้ดเกม บัตร Garena Shell บัตรเติมเกมออนไลน์ ผมขอแนะนำเว็บนี้เลยครับ ขั้นเทพ ไม่โกงไม่เกรียน100%แน่นอน ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับท่านผู้ชม
ฮัลโหลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับมาอยู่กับผมปานนท์จากช่อง PJ TPE กันอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับก็มีกิจกรรมเข้าใหม่นะครับเป็นการย้อมแมวอีกแล้วครับท่านผู้ชมนี้เข้ามาที่ร้านค้านะครับนี่เห็นเปล่ากล่องฮาโลวีนครับอาถรรพ์ฮาโลวีนมีไอวอลครับท่านผู้ชมไอวอลม่วงนะครับ เป็นรูปผีนะครับแต่นี่ครับกระเป๋าครับท่านผู้ชมกระเป๋าสีกันสูงกระเป๋าแรนะครับเขามาย้อมแมวขายครับคือย้อมสี เอามาขายเฉยแต่ย้อมสีเอานะครับ งงเลยนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ผ้าปิดปากนะครับส่วนนี้ไม้ฝาดที่ว่าเติมได้นะครับแล้วก็เสื้อนะครับโอ้ย แล้วก็เป็นพวกหน้ากากนะครับก็จะมีแบบว่าหน้ากากต่างๆนะครับไม้สุ่มนะครับเห็นปะแต่ว่ามีรายวันด้วยกล่องละ25เพชรนะครับผมก็ จะมาสุ่มดูนะถามว่าผมอยากได้อะไรแน่นอนครับอยากได้กระเป๋าผ้าปิดปากครับคุณผู้ชมแต่ว่าจะออกง่ายหรือเปล่าเดี๋ยวก็มาดูกันอีกทีนะครับจังหวะนี้เรามาดูกันว่าเราสุ่มได้ทีกี่กล่องครับ10กล่องมีส่วนลดไหมเนี่ยใช้ส่วนลดได้10บาท ผมสุ่มทีละ5ดีกว่าคุณผู้ชม ผมว่า10กล่องไม่น่าคุ้ม มา จัดไปครับ5กล่องแรก โอ้โหเฮ้ยชุดออกถาวรอยู่ไอ้ว่าโอ้โหออก3วันตกใจหมดเลยครับคุณผู้ชม5กล่องแรกออกมาครับได้เป็นชุดนะครับ ไหนลองสุ่มกล่องเดียวบ้าง ยังไงยังไงโอ้โหหน้ากาก กล่องเดียวรอบ2ไอวอออกครับแต่ว่าแค่3วันโอ้โหไม่ได้ถาวรอ่ะ5กล่อง ยังไงครับ เอ้ยเฮ้ยออกกางเกงออกมาแล้วเสื้อผู้ชายออกครับคุณผู้ชม อะไรเนี่ยชิบะ99เพชรไม่ซื้อครับ เฮ้ย เหมือนจะมีสิทธิ์คุ้มครับคุณผู้ชม จริงปะเนี่ย4กล่องสุดท้ายเฮ้ยผ้าปิดปากออกเฮ้ยกางเกงออกหน้ากากออกเฮ้ยท่านผู้ชม เฮ้ย เหมือนออกง่ายอยู่นะ เฮ้ยออกเกือบหมดแล้วท่านผู้ชมผมเสียไป400กว่าเพชรได้เกือบครบแล้วอะ เฮ้ยเหลือนี่เหลือกระเป๋ากับไอวอ เอาเพิ่มได้ไหมเนี่ย เหลือหน้ากากอีกอันนึงแล้วก็กระเป๋าไอวอ เดี๋ยวแบบว่าผมลองไปเติมเพิ่มสัก20 บาทท่านผู้ชม เดี๋ยวไปเติมบัตรเกณฑ์หน้า20ก่อนนะครับแป๊บนึงนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวขอไปเติมบัตรเกณฑ์หน้า20ก่อน เอาละครับท่านผู้ชมเราก็กลับมาในเกมเลยนะผมไปเติมบัตรเกณฑ์หน้ามา20นะครับ เดี๋ยวก็มาลองครับผม มันแค่นิดเดียวผมอยากรู้ว่าผมจะได้ไหม2กล่อง จังหวะนี้ ไอวอออก เอ้ยสุดยอดนึงครับได้อะไร ไอวอจริงด้วยเฮ้ยท่านผู้ชมเฮ้ย ไปเติมอีก20ได้ไอวอ เฮ้ยแต่ผมอยากได้กระเป๋ามากกว่านะ ตอนนี้เท่าไหร่แล้วเนี่ย450 บาท450เพชรได้ครับได้เกือบหมดแล้วครับท่านผู้ชม ขาดอย่างเดียว ขาดกระเป๋า เฮ้ย400เอ้ยถือว่าออกง่ายนะ450เพชรขาดกระเป๋าอันเดียวโอ้โหแบบ แต่ใจอยากได้กระเป๋าย้อมแมวมากกว่าแต่ได้ไอวอลเฉย ท่านผู้ชมแบบเฮ้ยก็ถือว่าออกง่ายกิจกรรมนี้คือแบบ เฮ้ยผมได้เกือบหมดเลยหน้ากากผ้าปิดปงผ้าปิดปากได้หมดเลย ไอวอลก็ได้ท่านผู้ชม นี่ครับโอ้โหไอวอลลายผีนะครับแต่ว่า อยากได้กระเป๋า แล้วก็ผ้าปิดปากครับท่านผู้ชมที่ผมได้มานี่โอ้โหหน้ากากได้มาเต็มเลยท่านผู้ชมด้วย หน้ากากหลายอันมาก ผ้าปิดปาก ว่าปากเหมือนจะย้อมแมวเหมือนกันเนี่ยย้อมสีเสื้อเฮ้ย กางเกงโอ้โห ได้ผู้หญิงผู้ชายเลย สวยงามท่านผู้ชม แต่ว่าเหมือนผมอยากได้นะผมอยากได้กระเป๋ามากกว่าแต่ว่า โอ้ไปเติมมา20ได้วอลโห ก็แจ่มอยู่นะครับท่านผู้ชมคือแบบได้วอลถาวรมาแล้วโอ้โหแบบ400เพชรนึกว่าจะไม่ได้อะไรครับอย่างน้อยก็ได้วอลถาวรนะครับว่าแต่หัวกระต่ายผมหาย หัวกระต่ายผมหายไปไหน ผมจะกลับไปใส่อย่างเดิม โอเคหัวกระต่ายผมกลับมาละ ชุดนี้เหรอเฮ้ยได้อยู่นะ แต่คือแบบโอ้โหอีกนิดเดียวอ่ะโอ้โหเลยแค่กระเป๋าอย่างเดียวท่านผู้ชมแบบผมเสียดายมากเลยอ่ะ เฮ้ยถือว่าออกง่ายนะ400เพชรได้มาเยอะเหมือนกันเหลือกระเป๋าโอ้โหแบบ กระเป๋าออกยากมาก เหลือหน้ากากกับกระเป๋า แบบ กระเป๋าย้อมแมวไม่ออก แต่ได้ไอวอเฉย <laughs> ไปซื้อไปเติมอีก20 บาทนะครับท่านผู้ชมแล้วมาสุ่มกล่อง คือได้ไอวอ อย่างสุดอะครับท่านผู้ชมแบบอย่างชอบโอ้โหแบบ อะไรมันจะออกง่ายขนาดนี้ท่านผู้ชมก็ลองมาสุ่มกันได้นะครับกล่องละ25เพชรนะครับท่านผู้ชม เมื่อกี้ผมก็ลืมนะครับลืมแคปหน้าจอไปทำคลิปนะครับ ต้องประมาณนี้นะเอาไปทำปกคลิปนะครับ นี่ดีกว่า โอเคครับท่านผู้ชม ก่อนว่าคลิปนี้ก็คงจะจบเอ้ยเดี๋ยวก่อนผมลืมเลยครับท่านผู้ชมนี่ กิจกรรมใหม่นะครับเป็นกิจกรรมสายฟรีอีกแล้วท่านผู้ชมนี่ก็คือกิจกรรมนี้เราจะได้กล่องสุ่มปืนนะครับอย่างละหนึ่งกล่องนะครับก็คือจะได้กล่องสุ่มปืนพวกนี้ได้นะครับโดยการที่ท่านผู้ชมนะครับลงไปเล่นโดยใช้ปืนพวกนี้อย่างเนี้ยใช้ AK เล่นนะครับก็คือใช้ AK นะครับไหนเลยใช้อาวุธแต่ละประเภท ทำการสังหารศัตรูเพื่อแลกของนะครับก็คือใช้ AK นะครับสังหาร3คน คือน้องต้องใช้ปืน AK ยิง3คนน้องถึงจะได้กล่องสุ่ม AK ใช้ลูกซองนะครับไม่ต้องมี skin ก็ได้3ยิง3คนจะได้กล่องสุ่มลูกซอง1กล่องใช้ UMP นะครับเอ้ย MP5 นะครับยิง3คนจะได้กล่องสุ่ม MP5 1กล่องนะครับแล้วก็ ใช้ UMP สังหาร3คนนะคือทุกอย่างเนี่ยไม่ใช่ยิงอย่างเดียวต้องสังหารให้ได้นะด้วยปืนกับนั้นๆนะครับถึงจะได้กล่องสุ่มปืนนะครับแล้วก็มี MP0 แล้วก็ฟาร์มาสนะครับก็คือสังหาร3คนตามที่รู้เรื่องกันอยู่นะครับก็คือนั่นแหละ ใช้ปืนแต่ละประเภทที่มีในกล่องเนี้ยแต่ไม่ต้องมี skin ก็ได้นะครับ สังหารได้3คนแล้วถึงจะมารับของได้นะครับ เป็นกิจกรรมที่เหมาะสำหรับสายฟรีจริงๆนะครับ ค่อนข้างเหมาะกับสำหรับสายฟรีส่วนกิจกรรมเนี้ยคือเล่น Booyah คือน้องต้องชนะ Booyah คือต้องชนะ5ครั้งครับน้องถึงจะเลือกรับของรางวัลได้1อย่างแต่ถามว่าทำไมพี่ไม่ได้ที่คือพี่ยังไม่ไปเล่น 4-4 ครับคือหลักๆเล่นโหมด rank มัน Booyah ยากครับน้อง การจะ Booyah 5ครั้งมันยากอยู่ พี่ก็เลยยังไม่ได้เล่นนะครับ แต่ว่าหลักๆคือพี่ไม่ค่อยอยากได้อะไรตรงนี้เท่าไหร่ไง ก็ว่าคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชม จะติดเสียงเพลงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่าข้างบ้านเปิดเพลงนะครับ ถ้าติดเสียงเพลงมาพี่ซวยเลยนะครับ พี่ไม่ได้ตังค์แน่ๆติดเสียงเพลงแต่ชุดนี้ก็สวยนะ อ่ะเอาเรื่องครับท่านผู้ชมดูดิ คืนนี้ใส่ชุดนี้แล้วกัน แต่เสียดายโอ้โหมันไม่ออกกระเป๋าท่านผู้ชมแบบโอ้ออกไอวอลถาวรแต่คือแบบผมอยากได้กระเป๋าอ่ะเอ้ย400กว่าเพชรเลยผมต้องเติม1,000เพชรไปนะถึงจะได้กระเป๋าเนี่ย แต่ก็ถือว่าออกง่ายอยู่ครับท่านผู้ชมส่วนนี้ก็เคนนะครับท่านผู้ชมเมื่อวาน รับกันแล้ว เมื่อวานไม่ค่อยได้ช่วยแคนเลยผมไปเล่นแค่ตอนนี้โอ้โห 3,000 กว่าแต่ผมสงสัยมากครับว่าสาขาหนึ่งมันมีคนหนึ่งอะ ไม่รู้ใครครับมันปั๊มทัวร์นาเมนต์แคนเมื่อวานเนี่ย2 อาทิตย์แล้วนะที่ว่าเขาปั๊มทัวร์นาเมนต์แคนเพราะทัวร์นาเมนต์แคนปั๊มยากค่ะ มีใครไม่รู้ปั๊ม2 อาทิตย์แบบว่าเต็มเต็มตลอดเลย ผมสงสัยอยู่2คนน่ะคนนี้กับคนเนี้ย เพราะว่า2คนเนี้ยเป็นคนใหม่แน่ๆที่เพิ่งเข้าแต่ดูแต้มดิ 5,000 5,000 มันเข้าได้อาทิตย์กว่าๆนะแต้มมัน 5,000 ไอ้นี่ยิ่งแล้วเลยทูตสวรรค์เนี่ย เหมือนจะเข้าไม่นานแต้มหมื่นกว่าคือแบบ ไม่รู้ใครเป็นคนปั๊มแต่คือแบบโอ้สุดจัด คือน้องปั๊มได้สุดยอดมากคือพี่บอกเลยว่าน้องปั๊มได้สุดยอดจริงคือแบบ5 โมงเย็นแต้ม 2,400 ผมงงเลยแบบเฮ้ย น้องโหดเกินคือแบบพี่ยังไม่ทันได้เล่นเลยครับพี่ทำงานอยู่ <laughs> กันว่าถ้าเกิดคลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะครับถ้าเกิดใครอยากเล่นกับผมหรือว่าอยากดู stream ผมนะครับไปที่ช่อง PJTV 2นะครับแล้วก็วันนี้ มีกิจกรรมของฟรีเดี๋ยวผมมาทำคลิปอีกทีนะ เนี่ยรับชมนะครับ Free Fire นะก็คือเขาจะมีการแข่งขันตอนช่วง 11 โมง ให้เราช่วยกันดูนะครับถ้าเกิดคนดูถึง100,000 คนเขาจะแจกตั๋วคนละใบนะครับทางเซิร์ฟนะครับถ้าคนดูถึง 150,000 คนจะแจกท่าเต้นนะครับ ถ้าคนดูถึง 200,000 คนจะแจกหินนะครับถ้าคนดูถึง 250,000 คนจะแจกชุดนี้นะฟรีนะครับเป็นชุดที่เคยแจกแล้วแหละ แต่ถ้าเกิดเราอยากได้ว่า เอาเนื้อปิดกันแต่เราอยากได้ปืนฟรีนะครับ เราต้องช่วยกันดูให้ถึง 300,000 คนนะพร้อมกันนะครับเขาจะแจกเป็นปืนนะครับ skin ปืน M4A1 นะครับซาฟารีฟรีนะครับท่านผู้ชมก่อนว่าสายฟรีนะครับต้องไปช่วยกันดูนะครับท่านผู้ชมตามนั้นไปละบ๊ายบายนะครับท่านผู้ชมไปจริงๆละ บ๊ายบาย
Chegou a hora,
โอ้แต่ว่าคุ้มอยู่นะเสียอย่างเดียวอ่ะ
solta o som.
มันไม่ได้แบบกระเป๋าอ่ะเสียโอ้โหอยากได้กระเป๋าอ่ะได้ไอวอลก็ยังดีครับท่านผู้ชมไปละ